สวัสดีค่ะ ปูนาจากช่อง Poona USA Channel ค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาต่อ Ep-2 นะคะ พ่อขืนใจลูกสาวจนตั้งแต่เด็กๆจนโตนะคะ จนมีลูกด้วยกันนะคะ มาต่อ Ep-2 นะคะ สำหรับนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องนะคะที่เกิดขึ้นในประเทศแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ชื่อนี้นะจะเป็นนามสมมุตินะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นนิทานที่ปูนานำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ เป็นนิทาน ที่เกิดขึ้นในประเทศแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปติดตาม Ep-2 นี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA Channel นะคะสำหรับเพื่อนเก่านะคะ ที่กดติดตามให้ปูแล้วปูนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ไม่อยากพร่ำเพรื่อเสียเวลานะคะ เดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวกันไปพร้อมๆกันนะคะ มาเท้าความนะคะเมื่อ EP 1นะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ ที่ปูนาเล่ามานะคะ มาเท้าความย้อนหลังนะคะ EP 1นะคะที่เล่าผ่านมาคือ หลังจากที่ ไปโหลดนี้นะคะ ไปโหลดนี่ไป เอาเด็กนะคะ คือเด็กชายนะคะ เด็กชายบ๊อบบี้นะคะ ไปนะคะ แล้วก็ เขาก็แจ้งตำรวจตามหาก็หายังไงก็ไม่เจอนะคะแล้วก็หลังจากนั้นคนเป็นแม่นางมานี่นะคะ ก็รู้ข่าวว่าลูกชายตัวเองนะ ถูกลักขโมยไปนะคะ ก็ ร้องห่มร้องไห้มาทำงานก็เพื่อนก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละ เกิดอะไรขึ้นเพื่อนเขาก็เลยถามว่าเป็นอะไรเกิดอะไร น้องมานี่ก็เลยเล่าให้เพื่อนๆที่ทำงานฟัง ก็บอกว่าเพื่อนก็เลยถามว่าแล้วเธอมีใครรู้จักที่เคยเป็นศัตรูอะไรเธอไหมน้องโรซี่นี่ก็บอกว่าไม่มีใครตัวเองไม่เคยมีศัตรูก็มีแต่คนที่เป็นพ่อเท่านั้นที่ รู้เรื่องนี้เพราะว่าเขาไม่พอใจที่น้องมานี่เนี่ยเอาลูกชายนี้ไป ให้สถานรับเลี้ยงเด็กแล้วก็มีคนพ่อแม่บุญธรรมมารับเลี้ยงคือเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากที่น้องมานี่เอาลูกตัวเองนะคะไปไว้ที่ สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะก็ เขาโกรธเขาแค้นมาก แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ เธออยู่ที่บ้านเธอนะไม่ปลอดภัยนะ เธอย้ายมาอยู่กับฉันดีกว่า หลังเลิกงานเนี่ย เดี๋ยวเราไปเก็บเอาเสื้อผ้า เดี๋ยวเธอย้ายทุกสิ่งทุกอย่างข้าวของมาอยู่ที่บ้านที่อพาร์ตเมนต์ของฉันอะไรก็คุยกันเรียบร้อย และหลังจากนั้นหลังจากทำงานกันจนเลิกงานเสร็จ ก็พากันเดินออกมา หน้าร้านนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่นะคะเต้นโกโก้นะคะจากที่ทำงานก็เดินออกมา แล้วก็คนที่เป็นพ่อ ไปโรดนี่มารอมาดักรออยู่หน้าที่ทำงาน ก็ มากระชากเอาน้องมานี่นี่มา แล้วก็กระชากแล้วก็ตบ แล้วก็เพื่อนก็พยายามมาช่วยเอาไว้ ช่วยเอาไว้ก็คนเป็นพ่อก็บอกอย่ามายุ่งนี่มันพ่อเรื่องลูกของ เรื่องของพ่อลูกเขา คนอื่นไม่ต้องมายุ่งอะไรเงี้ย เพื่อนก็เลยไม่กล้าที่จะยุ่งก็ เอา พ่อก็เอาน้องโรซี่นี้ขึ้นรถไปด้วย ไอ้น้อง มานี่เนี่ยขึ้นรถไปด้วยก็ขึ้นรถไป และหลังจากนั้น ก็ น้อง มานี่ไม่เคยกลับมาอีกเลย หายไปเพื่อนก็รอเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับน้องมานี่คือตั้งแต่คืนนั้นที่พ่อเอาน้องมานี่กลับไปว่าอย่าไปส่งที่บ้านเนี่ยน้องมานี่หายไปเลยไม่มาทำงานคนอื่นเขาก็ตามหาว่าเกิดอะไรไปที่บ้านก็หาไม่เจอ เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปดูตรงในบ้านเสื้อผ้าอะไรก็แบบว่ายังครบเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องมานี่อันเนี้ยก็เขาก็เลยไปแจ้งตำรวจเขาไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ตามสืบเสาะหาราวเรื่องว่า น้องมานี่เนี่ย มีเรื่อง กับใครมามั่ง มีคู่อริอะไรมั่งเขาก็ตำรวจเขาก็สืบหมดทุกคนว่าที่เขาสืบมาเขาไปถามเพื่อนสมัยเรียนหนังสือด้วยกันตำรวจเขาก็แบบว่า สอบสวนนะสืบสวนสอบสวนเขาก็ หาสาเหตุว่าเพราะอะไรน้องมานี่ถึงหายไปและหายไปเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่อะไรอย่างนี้ก็ไปสอบถามเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่แบบว่าเพื่อนเก่าอยู่ที่หมู่บ้านเก่าอยู่เมืองเก่าเลยก็ตำรวจเขาก็สืบเสาะหา เขาก็ถามว่าน้องเพื่อนก็เล่าให้ฟังตามที่บอกน้องมานี่เนี่ยอยู่กับพ่อมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อายุแบบ3-4 ขวบก็เห็นมาตั้งแต่ 3-4 ขวบก็มาโรงเรียนแต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อย เป็นเด็กที่ซึมเศร้าไม่มีความสุข เวลามาโรงเรียนนี่ก็ จะหลบจะหลบไม่ค่อยแบบว่าเปิดเผยอะไรกับชีวิตตัวเองเวลาก็เลิกเรียนก็จะรีบกลับบ้านทุรนทุรายรีบกลับบ้านอะไรเวลาเพื่อนโทรไปหาที่บ้านก็ไม่ค่อยอยากจะคุยคือแบบเออแค่นี้แค่นี้นี่นะอะไรอย่างนี้คือคล้ายๆกับมีคนสั่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเขาก็เล่าให้ฟังนะ แต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยมีแฟนเลยเขาก็อยู่กับพ่อตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็เล่าให้ตำรวจฟังตำรวจก็สืบเสาะหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นในที่สุดตำรวจก็ไปถามเพื่อนที่ทำงานที่บาร์ด้วยกันนะเพื่อนที่บาร์ก็เลยเล่าให้ตำรวจฟังว่าก่อนวันเกิดเหตุน้องโรซี่มาเล่าน้องมานี่มาเล่าให้ฟังว่า ลูกชายเขาที่พ่อแม่บุญธรรมนำไปเลี้ยงน่ะโดนขโมยไปโดนลักไปตัวไปแล้วก็หายังไม่เจอน้องมานี่ก็เลยบอกว่าไม่คงไม่มีใครหรอกนอกจากคนเป็นพ่อเป็นคนเอาไปอันนี้ก็เลยเพื่อนที่ทำงานก็เลยแนะนำว่าอย่างนั้นน่ะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเป็นไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ด้วยกับฉันหรือย้ายไปอยู่กับอพาร์ตเมนต์กับฉันดีกว่าเพื่อความปลอดภัยก็ กะว่าเลิกงานแล้วจะกลับไปขนเอาเสื้อผ้าแต่บังเอิญพ่อเขามารับเอาไปก่อนนั่นแหละเพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังแล้วตำรวจเขาก็ตามทีนี้ว่า ผู้ชายคนนี้นะเป็นใครอะไรยังไงเขาก็ไปตามไปแล้วก็ในที่สุดก็ เขาหนีไปอีกเมืองหนึ่งตำรวจก็ตามจับได้ ก็เอามาสอบสวนสืบสวนว่า น้องมานี่นั้นไปไหน ในที่สุดเขาก็พยายามแบบว่าเอามาสอบสวนนะ หลายครั้งตอนแรกเขาก็ไม่ยอมรับว่าเขาเป็นคนเอาน้องมานี่มาฆ่าในที่สุดตำรวจก็มันกดดันนะคะคือเขา สอบสวนจนแบบว่าเขายอมรับว่าเขาเอาน้องมานี่ มาแล้วก็มาฆ่าไปแล้วเอาไปเขาก็ไปบอกว่าสถานที่ฆ่านะอยู่ตรงไหนเขาก็พาตำรวจไป คือเขาเอาน้องมานี่มาแล้วก็เอามาฆ่านะคะแล้วก็เอาไปฝังไว้ในป่านะคะ และหลังจากนั้นตำรวจเขา ก็ สืบสวนต่อนะคะสืบสวนต่อว่า เกี่ยวข้องเด็กที่หายไปคือลูกชายของน้องมานี่ที่หายไปเนี่ย ผู้ชายคนนี้มีส่วน ลักพาเด็กไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ตำรวจนะคะหลังจากที่เขาทราบว่า ไปโรดเนี่ยเป็นคนเอาน้องมานี่ ไปฆ่านะคะเขาก็เลย สืบต่อว่า แล้วลูกชายของน้องมานี่ที่หายไปเนี่ย ใช่ ไปโลดไหมเป็นคนเอาไปเขาก็สืบสวนต่อในที่สุดก็ เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนฆ่าน้องมานี่แล้วก็ฆ่าน้อง บ๊อบบี้ เขาบอกว่าเขาโกรธแค้นที่น้องมานี่เนี่ยเอาลูกชายไปไว้ที่สถานเด็กกำพร้าแล้วก็หนีแบบ หนีย้ายหนีออกจากบ้านคือทำให้เขาโกรธแค้นมาก แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาจำเป็นจะต้อง ทำร้ายทุกคนที่ทำให้เขา เจ็บใจอะไรอย่างนี้เขาก็ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างว่าเขาเป็นคนฆ่าทั้งแม่ทั้งลูกอะไรอย่างนี้ในที่สุดนะคะเขาตำรวจโอ้ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะที่จะตามหาคนร้ายว่าคนใครเป็นคนฆ่าหรือว่ายังไงเขาก็ตามหาจนในที่สุดนั่นแหละเขาก็ไปสอบถามเพื่อนๆสอบถามเพื่อนร่วมงานสอบถามเพื่อนรุ่นตั้งแต่สมัยเรียนเด็กตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เรียนมัธยมไอ้ประถมมัธยมเขาก็ถามไปหมดทุกคนว่า ประวัติน้อง มานี่เนี่ยแล้วก็พ่อเนี่ยเป็นยังไงเพื่อนๆก็เล่าให้ฟังนะตำรวจก็สืบต้นตอจนมาถึงในที่สุดเขาก็มาจับได้ว่าคนเป็นพ่อเป็นคนฆ่าลูกตัวเองหรือว่า ฆ่าลูกตัวเองคือน้องมานี่แล้วก็ฆ่าลูกของตัวเองที่ได้กับน้องมานี่นะคะคือแล้วในที่สุดตำรวจก็จับ คนเป็นพ่อคือโรนี่เข้าคุกนะคะ แล้วก็ อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะปูนาก็จะต้องไป <laughs> ทำอาหารเย็นให้สามีนะคะเดี๋ยวมาฟังต่อนะคะเรื่องนี้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะจบลงเอยยังไงนะคะ ว่าตำรวจเขา ติดตามเรื่องไปถึงไหนเรื่องจะจบยังไงนะคะเดี๋ยวมาติดตาม Ep-3 กันนะคะ ก็ พวกปูนาต้องไปทำอาหารให้สามีอีกแล้วนะคะเดี๋ยวมา ติดตาม Ep-3 กันค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดแชร์แชร์แชร์เยอะๆด้วยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ